รถไฟฟ้าคราวนี้ จะมีการเลิกใช้ในฝั่งสหภาพยุโรปตั้งแต่ปี 2035 เป็นต้นไป การเลิกใช้รถไฟฟ้าในปี 2035 นั่นหมายถึงว่านะครับรถน้ำมันหรือเครื่องยนต์สันดาปจะถูกเลิกผลิตอย่างเป็นทางการนะครับบริษัทน้ำมันตอนนี้ก็เริ่มหวั่นไหวแล้วล่ะนะครับเขาคาดการณ์ว่าปี 2040 จะไม่มีนะครับรถที่ใช้น้ำมันอีกต่อไป นั่นหมายความว่าเขาต้องประเมินว่าบริษัทของเขาจะได้รับผลกระทบขนาดไหน อย่างไรก็ตามกระแสรถไฟฟ้าสำหรับในประเทศไทยกำลังฟูเฟื่องอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็กระแสเรื่องของโซลาร์เซลล์ นะครับกำลังเป็นประเด็นที่น่าสนใจคนส่วนใหญ่หันมาใช้โซลาร์เซลล์นะครับควบคู่กับรถไฟฟ้า แต่อย่างไรก็ตามรถไฟฟ้าที่สั่งจองกันมากมายในประเทศไทยยังคงขาดตลาดนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเป็นเรื่องของความขัดแย้งของมหาอำนาจเรื่องของพลังงานและการความเดือดร้อนที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ เริ่มต้นมี เก็บตายเพียบเลยทีเดียวนะครับยูเครนโวยรัสเซียยิงถล่มนะครับขีปนาวุธลงห้างสรรพสินค้ามีผู้ ได้รับบาดเจ็บนับพันคน G7 ร่วมประณามพร้อมกล้าวหนุนยูเครนนานเท่านาน ขีปนาวุธพุ่งเข้าใส่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่แออัดไปด้วยผู้คนในตอนกลางของยูเครนนะครับจากคำกล่าวอ้างของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ขณะที่มอสโกเดินหน้าสู้รบเพื่อความมั่นคงหลักทางตะวันออก และผู้นำตะวันตกให้คำมั่นสัญญาว่าจะสนับสนุนยูเครนในการทำสงครามตราบนานเท่านานฮะบังเอิญที่น่าสนใจคือระเบิดลูกนี้ดันไปลงในช่วงการประชุม G7 นะครับซึ่งไม่เป็นผลดีกับรัสเซีย นะครับเดี๋ยวมาคอยดูกันว่าใครเป็นคนลงมือกันแน่ ในขณะที่รัสเซียก็แสบฮะ โต้ไม่ได้นัดผิดชำระนะครับครั้งแรกในรอบ100ปีแนะนักลงทุนไปรับเงินกับตะวันตกเอง นะครับรัสเซียปฏิเสธคำกล่าวอ้างที่ว่าเขาผิดชำระหนี้ต่างประเทศเป็นครั้งแรกในรอบกว่า1ทศวรรษ แนะนักลงทุนไปรับเงินกับบรรดาตัวแทนการเงินของตะวันตกโดยตรง ในเงินที่ส่งไปแล้วแต่ผู้ถือหุ้นนะฮะกู้ไม่ได้รับนะครับทำเนียบขาวออกระบุว่ารัสเซียผิดนัดชำระหนี้ระหว่างประเทศเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ การปฏิวัติรัสเซียเนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรอันครอบคลุมตัดขาดมอสโก กับระบบการเงินโลกนะครับการผิดนัดชำระหนี้ครั้งนี้ไม่ใช่ว่ารัสเซียไม่มีเงินจ่ายแต่เป็นผลมาจากถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติ นะครับรวมถึงปิดช่องทางไม่ให้ธนาคารของพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกรับชำระหนี้พันธบัตรของทางฝั่งรัสเซีย ในขณะที่งานนี้มีเดือดอีกรอบหนึ่งนะครับอินโดนีเซีย ประเมินตะวันตกกดดันเชิญยูเครนเชิญรัสเซีย เข้าร่วมประชุม G20 ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียมีแผนเข้าประชุมซัมมิต G20 ในอินโดนีเซียในเดือนพฤศจิกายนจากการเปิดเผยของที่ปรึกษาของเครมลิน นะครับคำเชิญจาก กาตาร์นะครับซึ่งขัดขืนเสียงคัดค้านจากโลกตะวันตกบางประเทศท่ามกลางประเด็นพิพาท ระหว่างวิกฤตสงครามยูเครนที่กำลังเกิดขึ้น นะครับสาวชาวยูเครนนั้นปรากฏว่ารวมตัวถ่ายนูดนะครับระดมทุนสู้ศึกรัสเซีย ได้เงินแล้วกว่า 28 ล้านบาท สาวชาวยูเครนตั้งกลุ่ม content creator แลกภาพนูดกับเงินสดเพื่อนำไปสนับสนุนที่ทหารที่ทำสงครามต่อต้านรัสเซียล่าสุดนะระดมเงินทุนได้แล้ว 400,000 ขอไป 642,000 ปอนด์หรือ 28 ล้านบาทผู้หญิงกลุ่มนี้มารวมตัวกันนะครับแล้วก็โดยผ่าน OnlyFans นะครับโดยมีสมาชิก 38 คนเสนอภาพนูดของตัวเองให้แก่ผู้บริจาคเงินแก่องค์กรการกุศล นะครับของยูเครน นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาเชื่อมั่น นะครับการแบนทองคำของรัสเซียจำกัดรายได้ของมอสโก 1.9 หมื่นล้านต่อปี แอนโทนี บลิงเคนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ <coughs> ของสหรัฐอเมริกา <coughs> ได้ให้สัมภาษณ์กับ CNN นะครับระบุว่ามาตรการแบนการส่งออกทองคำ จากรัสเซีย จะช่วยตัดทอนรายได้ของมอสโกมากถึง 19,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี เดินหน้ามาตรการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียซึ่งจนถึงขณะนี้ยังคงล้มเหลวในความพยายามทุบทำลายเศรษฐกิจของทางฝั่งของมอสโก นะครับในขณะที่เจ้าภาพโพสต์ประจาน แขกงานแต่ง ซองเซ็งใส่ซองน้อยไม่ยอมจ่ายค่าโต๊ะจีน นะครับเจ้าภาพงานแต่งแห่งหนึ่งในมาเลเซีย เล่าประสบการณ์บน Facebook คร่ำครวญเกี่ยวกับแขกเหรื่อที่ใส่ซองไม่พอ กับค่าโต๊ะจีนนะครับในความหวังจะเรียกความเห็นใจแก่ผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์แต่ผลลัพธ์กลับออกมาตรงข้ามกันนะก็โดนด่าระงมเลยทีเดียว ในขณะที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็วุ่นนะครับนมผงจากทารกขาดตลาดนะครับสู่ผ้าอนามัยไม่มีให้ซื้อรุ้นประธานาธิบดี โจไบเดนแก้ไข นะครับหลังจากวิกฤต โรคระบาดโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกานะครับคลี่คลายลงนะสินค้า จำเป็นต่างๆเกิดการขาดแคลนอย่างหนักนะครับกลับมาวางบนชั้นในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ว่าจะเป็น กระดาษชำระยีสต์แป้งทำอาหารแต่แทมทอนนะครับแทมพอนผ้าอนามัยแบบสอดของบางยี่ห้อมีผู้คนใช้กันยังขาดตลาดไม่จบสิ้น พร้อมกันยังสร้างปัญหาชีวิตใหญ่หลวงอย่างต่อเนื่องแบบเรื้อรังเพราะผ้าอนามัยเป็นของใช้ ที่ว่าถึงเวลาแล้วจะต้องมีใช้นะครับเมื่อ ปรากฏว่านะครับสามารถออกจากบ้านไปทำงานหรือทำธุระจำเป็นทั้งปวงในภาพนี้เป็นตัวอย่างของแทมพอนที่แสดงอยู่ในวิกิพีเดียซึ่งก็เป็นเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่แก๊สคลอรีนรั่วที่ท่าเรือจอร์แดนหนีอลหม่านปรากฏว่าตายถึง12ศพนะครับได้รับบาดเจ็บกว่า250คน เกิดเหตุ แก๊สคลอรีนรั่วไหลที่ท่าเรือในเมืองอาคาบานะครับของจอร์แดนทำให้มีผู้เสียชีวิตจากการสัมผัสแก๊สไม่ต่ำกว่า12คนนะครับได้รับบาดเจ็บอีก251คนในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินก็ยืนยันเตรียมจะ เดินทางต่างประเทศเป็นครั้งแรกหลังทำสงครามยูเครน ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียจะเดินทางไปเยือน2อดีตรัฐ สหภาพโซเวียตแถบเอเชียกลางในสัปดาห์นี้ ซึ่งจะถือเป็นการเยือนต่างประเทศเป็นครั้งแรกของผู้นำหมีขาวนับตั้งแต่เริ่มส่งทหารรุกรานยูเครน นะครับผู้สื่อข่าวของทำเนียบเครมลิน นะครับประจำสถานีโทรทัศน์โรสซียาวันนะครับระบุว่าปูตินมีกำหนดจะเดินทางไปเยือนทาจิกิสถานนะครับและก็เติร์กมีกิสถานในสัปดาห์นี้ หลังจากนั้นก็จะร่วมหารือกับประธานาธิบดีโจโกวิโดโดแห่งอินโดนีเซียที่กรุงมอสโกด้วย นะครับในขณะที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็ปรากฏว่าร้อนตับแตกเลยทีเดียวนะครับ โตเกียวทุบสถิติร้อนนะในเดือนมิถุนายนร้อนที่สุดในรอบ150 ปีเตือนนะครับอาจจะต้องมีการตัดไฟ ญี่ปุ่นเผชิญกับคลื่นอากาศร้อนจัดต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 โดยอุณหภูมิในกรุงโตเกียวพุ่งแตะระดับสูงสุดนะครับเดือนมิถุนายนในรอบเกือบ150 ปีขณะที่ทางการเริ่มออกมาเตือนปัญหาขาดแคลน ไฟฟ้าเนื่องจากความต้องการใช้พลังงานที่พุ่งสูงขึ้น สภาพอากาศในกรุงโตเกียววันนี้คาดว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ34องศาเซลเซียสหลังจากแตะระดับ35องศาเซลเซียสต่อเนื่องมา3วันติดต่อกันถือเป็นช่วงเวลานะครับ อากาศในเดือนมิถุนายนที่ร้อนที่สุดนับตั้งแต่มีการจดบันทึกในประวัติศาสตร์ในปี 1875 ที่ผ่านมานะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ตอนนี้ก็คาดหมายนะครับว่า รถโดยสารนะครับที่ขายในปี 2040 จะเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดแล้ว นะครับบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ Exxon Mobil คาดการณ์ว่าปี 2040 นะครับเป็นต้นไป รถยนต์โดยสารรุ่นใหม่ที่วางจำหน่ายในโลกจะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าทั้งหมด ประธานบริหารนะครับบอกกับสำนักข่าว CNN ในปี 2021 รถยนต์ไฟฟ้ามีอัตราส่วน คิดเป็น 9% ของยอด รถยนต์โดยสารทั้งหมดเท่านั้นรวมถึงรถยนต์ระบบ Plug-in Hybrid นะครับ อ้างจากข้อมูลการตลาดแต่เพิ่มเติมในปี 2020 นะครับถึง 109% นะครับ CEO ของ Exxon Mobil บอกว่าบริษัทกำลังประเมินว่ายอดน้ำมันจะลดลงส่งผลกระทบต่อพวกเขามากแค่ไหน นะครับ Exxon Mobil เป็นหนึ่งของบริษัทน้ำมันระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดและเป็นผู้นำอุตสาหกรรมนี้ ในเว็บไซต์ระบุว่าพวกเขาเป็นผู้กลั่นและ ผู้ทำตลาดปิโตรเลียมนะครับของบริษัทเคมีที่ใหญ่ที่สุด ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับรัสเซียยังคงบุกยูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับเมืองสำคัญสำคัญตอนนี้รัสเซียเข้าทำการบุกยึดได้เรียบร้อย การเดินทางออกนอกประเทศของวลาดาเมียร์ปูตินก็ใช้กลยุทธ์หมากล้อมไปทำการเจรจา นะครับกับประเทศที่เคยอยู่ร่วมกับโซเวียตรัสเซียเป็นพี่น้องกันเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ในขณะที่นาโต้ก็จะมีการจัดประชุมนะครับอย่างไรก็ตามมีการเชิญยูเครนเข้าไปร่วมทำการประชุมด้วย ในสเปนปรากฏว่ามีคนออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้าน นะครับการประชุมของนาโต้ที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่านาโต้เป็นต้นเหตุของการทำสงครามนะซึ่งประชาชนในสเปนไม่ต้องการที่จะให้เกิด มีการเคลื่อนไหวของนาโต้อีกต่อไปนะเป็นเรื่องของการทำลายล้างแล้วก็เป็นที่มาของสหรัฐอเมริกามุ่งหน้าจะทำสงครามเพื่อประโยชน์ของตนเอง เป็นสำคัญ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับและน่าติดตามก็คงจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าคราวนี้ จะมีการเลิกใช้ในฝั่งสหภาพยุโรปตั้งแต่ปี 2035 เป็นต้นไปการเลิกใช้รถไฟฟ้าในปี 2035 นั่นหมายถึงว่านะครับรถน้ำมันหรือเครื่องยนต์สันดาปจะถูกเลิกผลิตอย่างเป็นทางการนะครับบริษัทน้ำมันตอนนี้ก็เริ่มหวั่นไหวแล้วล่ะนะครับเขาคาดการณ์ว่าปี 2040 จะไม่มีนะครับรถที่ใช้น้ำมันอีกต่อไปนั่นหมายความว่าเขาต้องประเมินว่าบริษัทของเขาจะได้รับผลกระทบขนาดไหน อย่างไรก็ตามกระแสรถไฟฟ้าสำหรับในประเทศไทยกำลังฟูเฟื่องอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็กระแสเรื่องของโซลาร์เซลล์ นะครับกำลังเป็นประเด็นที่น่าสนใจคนส่วนใหญ่หันมาใช้โซลาร์เซลล์นะครับควบคู่กับรถไฟฟ้า แต่อย่างไรก็ตามรถไฟฟ้าที่สั่งจองกันมากมายในประเทศไทยยังคงขาดตลาดนะครับเพราะว่าชิปที่ใช้ในการผลิตถูกกีดกันจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่จะผลิตในประเทศจีนแต่จนถึงขณะนี้ในสหรัฐอเมริการถที่มีการขายดิบขายดีเป็นรถไฟฟ้าก็คงหนีไม่พ้นเทสลา นะครับทำเงินพุ่งกระฉูดเลยทีเดียวฮะ สำหรับบริษัทที่ทำน้ำมันตอนนี้ก็ต้องดิ้นกันละฮะเพราะว่าท่าทีของการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยน้ำมันนะซึ่งเป็น สิ่งที่ได้มาจากพื้นดินกำลังถูกเลิกใช้และไฟฟ้านะรถไฟฟ้าจะเปลี่ยนแปลงสภาพนะฮะทำให้บริษัทของเขาต้องเจ๊งนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ นะผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยเรื่องของพลังงานระยะสั้นนะต้องทำการอุดหนุน นะครับเพื่อให้ราคาน้ำมันนั้นถูกลงระยะกลางต้องหาแหล่งน้ำมันใหม่นะครับไม่ว่าจะขุดเองไม่ว่าจะไปดำเนินการซื้อมาในราคาถูกจากซาอุดิอาระเบียหรือว่ารัสเซียระยะยาวต้องเปลี่ยน รถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ต่างๆในประเทศไทยให้เป็น นะครับไฟฟ้าทั้งหมดจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาของพลังงานได้เราปฏิเสธไม่ได้หลังจากโควิดที่ผ่านมาทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของ เราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พวกเราเรามาชุมนุมต่างคุมใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนามอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใดถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีต่อพระจอมสยาม
พร้อมพรึบดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่ว่า อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ที่หนักก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระเดชบ่จางกะตะเวทีคุณพระกรุณา
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติชาติพระศาสนา
สยามรัฐจักวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแดนดิน
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี